หืมทำไมเหลือเยอะแยะเลยนะ โอ้รู้แล้วเมื่อคืนเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่นะซื้ออาหารกลับมากินกับพี่ฝนที่บ้าน เอาล้างซะก่อนโอ้ยเมื่อวานมันเหนื่อยนะก็เลยนอนไปเลย เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมเสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปหาพี่ฝนดีกว่าโบ โบโบโบ เดี๋ยวพี่เอกจะออกไปข้างนอกนะโบอยู่ที่บ้านได้หรือเปล่า โบ โอ้ยไม่ต้องทำเสียงเศร้าหรอกโบพี่เอกพาโบไปทุกที่ไม่ได้หรอกนะที่นี่เขาห้ามสัตว์เลี้ยงไปรู้เปล่า โบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขากลับพี่เอกจะแวะซื้ออาหารเม็ดอร่อยอร่อยมาให้นะบูบูบู พี่ฝน เอออยู่ไหนนะเอ้า
อืม พี่เอก
ยังไงเนี่ยทำไมมานั่งมายืนรอหน้าบ้านพี่เอกเนี่ย
อืม ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ พี่ฝนขอโทษด้วยนะ ที่กินข้าวแล้วไม่ได้ล้างจานอ่ะ เหนื่อยเกินไปนะสิ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเราก็แบบอยู่เวรกันทั้งคู่เอางี้วันนี้เดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนน่ะไปเที่ยวแล้วกัน
ฮะ จริงเหรอ
เออแต่ว่าเป็นการเที่ยวแบบฝึกร่างกายไปด้วยนะเราจะไปว่ายน้ำกัน
แต่แบบว่า วันนี้เป็นวันสำคัญนะ อยากจะไปแบบดูหนังกินไอติมบ้างอ่ะ
เอาน่าเดี๋ยวว่ายน้ำเสร็จแล้วค่อยแวะกินอะไรกัน
จริงนะ
จริงจริงจริงว่าแต่ว่าสโมสร ว่ายน้ำที่โรงเรียนที่พี่เอกเป็นสมาชิกไว้อะ ไม่รู้ยังใช้ได้หรือเปล่านะลองไปดูก่อนแล้วกันเนาะ
แต่ว่าอยากไปกินไอติมไปดูหนังมากกว่านี่นา
<laughs> เอาก็พักทั้งทีก็ให้มันเป็นประโยชน์กับร่างกายเราด้วยแล้วกันยังไงเราก็ต้องใช้ร่างกายเราอยู่นะ
เอ้ย เกือกตามองบนแป๊บ
<laughs> นี่นี่นี่มาถึงแล้วอ้าวคุณครูใหญ่ยังเดินอยู่อีกเนาะเดินตั้งแต่เราเรียนจนเราจบจนเราทำงานเขาก็ยังเดินอยู่เลยอะ
เขาคงเป็นห่วงโรงเรียนละมั้ง
ว่าแต่ว่าวันนี้มันวันหยุดไม่ใช่เหรอ
เออใช่เนอะ
อืม ถึงแล้วพี่ฝนนี่เดี๋ยวพี่เอกจอดรถแป๊บนึงเอาจอดร่มๆนะจะได้ไม่ร้อน
อืม
เป็นไงเนี่ย
ยังง่วงนอนอยู่เลยอ่ะ
เอาน่าเดี๋ยวโดนน้ำแล้วก็สบายตัว มาเร็วลงรถ
มาแล้วมาแล้ว
ไป เดี๋ยวไปเดินดูกันนะเราไม่ได้มานานแล้วนะที่ว่ายน้ำเนี่ย
จะว่าไปไม่ได้มาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
อืมไม่ได้มาตั้งกี่ปีอะไรตอนที่เรามาซ้อมว่ายน้ำก่อนจะเข้าตำรวจอะเราก็มาไม่ใช่เหรอ
เออใช่เนาะพี่ฝนก็ลืมไป
อืม เพิ่งจะสองเดือนเองอ้าวติด ไปเร็วรีบไปกันดีกว่าเฮ้ย คนน่าจะไม่เยอะนะวันนี้ดูโล่งๆ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ไหนบอกโล่งๆไงพี่เอกคนเพียบเลยอะ
<laughs> เอามาว่ายน้ำแข่งกันดีกว่า
เฮ้ยเธอ เธอเห็นอะไรเลยหรือเปล่า
มาเร็ว
นั่น นั่นรุ่นพี่นี่นา
ไปไปพี่ฝนไป
โอ้ยน้ำเย็นนะพี่เอกน้ำเย็นเกินไป
มาว่ายแข่งกันมาเร็ว
รุ่นพี่คะ
ฮะอะไรใครเรียกอะไร
รุ่นพี่
พี่เอกได้ยินเหมือนใครเรียกเลยพี่ฝนมาเร็วมา
เปียกไม่หวานว่ายไม่ไหวแล้ว
อืม พี่เอกว่าพี่ฝนแบบ ไม่ค่อยซ้อมนะช่วงนี้อ่อนซ้อมนะ
รุ่นพี่ค่ะสู้ๆค่ะ
เออพี่เอกพี่เอกรู้สึกเหมือนมีใครเรียกพี่เอกอยู่เลยนะ
พี่ฝนจะหายใจไม่ออกแล้วไม่ไหวไม่ไหว
มาทันไหมอีกนิดเดียวเองพี่ฝน
เออ เออเอ้ยไม่ไหวแล้วพี่เอกเฮ้ย
เอามาตามมาตามมา
รุ่นพี่สู้ๆค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วพี่ฝนเดี๋ยวเราเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปกินอาหารกัน
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบแย่นะ
นี่ไงอ่อนซ้อมก็อย่างนี้แหละมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยรุ่นพี่คะรุ่นพี่
มาพี่ฝนเดินมาเร็ว
รุ่นพี่สวัสดีค่ะ
หืม
จำพวกเราได้ไหมคะ รุ่นพี่คะ
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าคุ้นๆอ้าว อ้าวสวัสดีครับ
จำพวกเราได้หรือเปล่าคะ
พี่ จำได้จำได้พี่ฝนนี่รุ่นน้องที่พี่เอกมาอบรมให้เขาไง
อะไรนะ
เนี่ยที่อบรมเนี่ยทั้งชุดเลยนี่เอามาซ้อมว่ายน้ำกันเหรอโอ้
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้มาซ้อมว่ายน้ำกันค่ะรุ่นพี่เป็นยังไงมายังไงบ้างคะโอ้โหพวกเราได้คิดถึงรุ่นพี่กันมากเลยค่ะไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
อืม อ๋อ <laughs> โอ้ขอบคุณนะครับผมก็มาซ้อมว่ายน้ำตามปกตินะ
<laughs> อ๋ออันนี้น้องสาวใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้แหละครับอันนี้เพื่อนที่ทำงานพี่ฝนจ้า พี่ฝน
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เพื่อนที่ทำงานเหรอ
อืม
ไปก็ได้ไปดีกว่า
เดินงอนไปเฉยเลยอ่ะ
ฉันจะโกรธมากเลยนะเนี่ยรู้หรือเปล่า เพื่อนที่ทำงานงั้นเหรอ
เออเอาเป็นว่าข้อสอบข้อนี้อย่าไปบอกใครนะครับ
แหมรุ่นพี่นี่ละก็ <laughs> พวกเราไม่บอกใครอยู่แล้วล่ะค่ะรุ่นพี่นี่นะคะหล่อมากๆเลยนะคะหล่อทุกสถานการณ์เลยค่ะ
เออ <laughs> เอาเป็นว่าก็สู้ๆนะครับ
สู้อยู่แล้วค่ะรุ่นพี่พวกเราน่ะสู้สู้เพราะรุ่นพี่เลยนะคะ
เออหวังว่าจะสอบติดกันทุกคนนะครับ
อืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฮะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนฝึกเองครับ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะโอ้ยซิกแพคมาอย่างเต็ม เอ้ยฉันโกรธมากเลย เริ่มทนไม่ไหวไปที่อื่นก่อนดีกว่า ต้องหาอะไรระบายอารมณ์หน่อยแล้ว โกรธโกรธไปไปไปไหนดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก โอ้ยแต่ว่ามันก็ยังโกรธอยู่ดิ พี่เอกนะพี่เอกเพื่อนเพื่อนที่ทำงานกันเหรอ เฮ้ยเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยโกรธจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยห้องน้ำมีใครอยู่หรือเปล่านะ เออห้องน้ำอยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่ได้มาตั้งนาน ห้องนี้หรือเปล่านะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงอะไรอะ เอาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณ คุณคน คนนั้นนี่นาที่เราเจอกัน อ๋อ เออ ใช่แล้วล่ะค่ะ เอออ๋อ คุณนี่เอง มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ คือ คือว่าแฟนฉันนะคะ เขา เขา เขาทำอะไรหรอ เขา เขาทำร้ายฉัน เขา เขาตีฉันนะคะ เอาถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะต้องไปแจ้งตำรวจนะคะ ได้เหรอคะ ได้สิคะ แจ้ง แจ้งที่กรมตำรวจหรือแจ้งที่ฉันก็ได้นะคะ ฉันก็เป็นตำรวจเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเอ๊ะพี่ฝนไปไหนแล้วนะเผื่อแป๊บเดียว เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะไปแจ้งความ
เฮ้ย
แต่ว่าฉันยังกลัวเขาอยู่เลยค่ะ
ใครแจ้งคนแจ้งความอะไรอ้าว
อะไรเนี่ยพี่เอกเข้ามาทำไม นี่มันห้องน้ำหญิงนะ
อันนี้มันห้องพักเฉยๆพี่ฝนว่าแต่
เอาเหรอ
ว่าแต่ว่าพี่สาวคนเมื่อวานนี่ได้คุยกับพี่ผู้ชายคนนั้นหรือยังครับ
คือว่า พี่เอก
ว่าไงอ่ะ
พี่คนเนี้ยเขาโดนทำร้ายร่างกายอ่ะ
อ้าวโดนทำร้ายร่างกายเหรอ
ใช่
อืมแต่เมื่อวานยังเห็นดีๆอยู่เลยนะเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
งั้น งั้นฉันสามารถไปแจ้งความที่กรมตำรวจได้ใช่ไหมคะ
อืมพี่ฝนแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็คือว่าเมื่อวานนั้นน่ะ เขาอะโดนแฟนเขาทำร้ายนะสิ พี่ฝนก็เลยให้เขาไปแจ้งที่กรมตำรวจเราอะ
เอาเหรอแต่ว่าเมื่อวานพี่เอกวิ่งไปดูอ่ะกลายเป็นว่าแฟนเขาโดนแบบโดนโดนตีแล้วก็ล้มลงไปนะพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยตามเรื่องทีหลังก็แล้วกันนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะพี่ฝนก็สงสารเขาเหมือนกันนะเนี่ย
เอองั้นกินให้เต็มที่แล้วก็วันนี้กลับไปพักผ่อนกันนะ
ฮะเชอะลืมไปเลย
ลืมอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอา
โกรธแต่ว่าตอนนี้กินก่อน
เออ
หิว
เฮ้ยเอ้ยตรืดตรืดฮะฮัลโหลฮะอะไรนะครับเออเออได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละเอ้ยเพิ่งจะนอนไปได้แป๊บเดียวเองครับผมครับครับครับโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวผมรีบไปโอ้ยน้ำเย็นอือหือเฮ้ยทำไมมีเรื่องอะไรตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยโบโบอยู่บ้านไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกมาอืมชักไม่ค่อยดีเอาไปด้วยเลยแล้วกันมานี่มาโบเฮ้ยทำไมมีเรื่องตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยพี่ฝนมายังเนี่ยแต่งตัวหรือยังนะพี่ฝนอ้าวนั่นไง
ปุ๊กปิ๊กฉันน่ะโกรธพี่เอกมากเลยรู้เปล่า
เรื่องอะไรกันนุช
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
พี่ฝน
อะไรเหรอ
คือ คือเมื่อกี้พี่เอกรับโทรศัพท์อะจากที่หัวหน้าโทรมาบอกว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วอะมีคดี เร็วรีบไป
คดีอะไร
คดีทำร้ายร่างกายอะดิ
อ๋อคดีนั้นแน่นอนเลยอะเร็วเร็วเร็ว
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้าโบมาเร็วช้า
รีบไปรีบไปพี่เอก
เออโบนี่วุ่นวายเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอกฝากโบไว้ที่บ้านด้วยนะ
เอ้าเราให้อยู่กับปุ๊กปิ๊กอีกแล้วเหรอ
เอออยู่บ้านนู้น
โบสายหน้าตลอด
น่าสงสารน่ะเอาไว้นี่แล้วกันปุ๊กปิ๊กฝากดูโบด้วยนะเฮ้ยอะไรกันนุชเราจะไปหารอล่า ว่าไงครับเจ๊
ตอนนี้นะมีคนมาแจ้งความบอกว่ามีคนทำร้ายร่างกายเขาแถมบอกอีกต่างหากว่ารู้จักเธอสองคนด้วยนะ
เฮ้ยพี่ฝนสงสัยจะเป็นเจ๊คนเมื่อวานแน่เลยอ่ะ
อ๋อผู้หญิงคนเมื่อวานน่ะเหรอ
อืมงั้นเดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปดูก่อนนะครับ
ไปพี่เอกเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
หัวหน้าครับเรื่องราวมันเป็นมายังไงล่ะ คือเมื่อวานเนี่ย ตอนกลางคืนน่ะ ผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกาย แต่เนื่องจากเสาไฟฟ้ามันมันมืดมาก แล้วกล้องวงจรปิดตรงนั้นดันเสียซะด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำร้าย เธอวิ่งเข้ามาที่สถานีตำรวจแล้วเจ๊ข้างหน้านั่นน่ะก็ช่วยเอาไว้ แต่ก็ไม่เห็นคนร้ายนะ อืม แล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันดีครับหัวหน้า เอาเป็นว่านายไปสืบเรื่องนี้แล้วกันนี่ที่อยู่ของผู้หญิงคนนั้น ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปสืบเรื่องนี้มาให้แต่ผมขอเอาสายตรวจฝนไปด้วยนะครับ อืมตามนั้นเลย งั้นเดี๋ยวผมขอไปสืบเรื่องนี้ก่อนนะครับหัวหน้า พร้อมยังพี่ฝน
พร้อมแล้วแต่ว่า พี่ฝนยังสงสัยสรุปว่าใช่แฟนเขาหรือเปล่าหรือว่ายังไงกันแน่
พี่เอกว่าอย่าเพิ่งสรุปเลยดีกว่าถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่แน่นอนอะนะอุ้ย
โอ้โห
<laughs>
พี่สาวคนสวยเอาอีกแล้ว
เดินชนรถเราเฉยเลยเราก็มาทางตรงนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปดูที่บ้านของผู้หญิงคนนี้กันก่อนไหม นี่พี่ฝน
บ้านเขาเหรอ
ใช่หลังนี้แหละ
โหบ้านหลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ตามที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาอยู่หลังเนี้ยเนาะแต่อยู่แค่คนเดียวอะดิแล้วแฟนเขาอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนอะ เอาเป็นว่า
เขาอาจจะอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่นะพี่เอกพี่เอกสอบถามมาแล้วอะ
อุ้ยพี่เอกเอาตำ เอาปืนออกมาเลยเหรอ
พี่ฝนดูต้นทางตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เอกขอไปดูข้างหลังก่อน
พี่เอกจะดีเหรอ
ก็ต้องกันไว้ก่อนอะเผื่อเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่เอกจะได้ จะได้ทัน <laughs> เอาละ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย อะไรอะ เสียงใครคุยโทรศัพท์ อ้าว เดี๋ยว นั่นมันแฟนของผู้หญิงคนนั้นนี่นะ นี่นะหยุดนะเฮ้ย แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านเนี่ยได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมันใหญ่หรือไงฮะ เดี๋ยวเถอะนะ ฉันจะฟ้องแกให้หมดเลย เฮ้ยพี่ฝน เข้ามาทำไม
พี่เอกออกมาเถอะดูท่าทางจะไม่ค่อยดีหมายค้นเราก็ไม่ได้เอามานะ
ก็มันมันเหตุมันด่วนอะเราจะเชิญตัวเขาไปโรงพักดีไหมอะพี่ฝน
จะเชิญได้ยังไงไม่มีความผิดอะไรสักหน่อย เราไม่มีหลักฐานเราเราต้องออกไปจากตรงนี้ก่อนแล้วนะ
หืมมันขึ้นอยู่ดีๆมาชี้หน้าว่ากัน
ก็แง่ละนี่บ้านเขา
ไม่ใช่บ้านเขาสักหน่อยเป็นบ้านของผู้หญิงนี่นา
ก็ถึงจะเป็นบ้านของผู้หญิงก็แฟนเขาปะล่ะ
เฮ้ย มันน่าหงุดหงิดชะมัดเลยทำไมเราใช้กฎหมายกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้อะเนี่ย
ไม่ได้หรอกกฎก็ต้องเป็นกฎ
เฮ้ยไป
แล้วทำไมขึ้นมายืนบนนั้นเล่า <laughs> มันเครียดไปรับลมเหรอ
มันมันเครียด มันเครียดอะมันมันนั่งขับธรรมดาไม่ได้มันเครียดดูดิ
อือหือ แล้วแล้วใช้อะไรขับนั่นน่ะ
แขนมันล็อกตอนนี้พี่เอกเลยใช้ขาแทนไปก่อนโอ้ยเลย
<laughs> ลงมา เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเครียดตัวเก่งหมดแล้วเห็นไหมน่ะ
อืมเครียดนะจนเครียดแต่ไม่กินเหล้าอืม
<laughs>
ว่าแต่ว่าขับอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ลงมา
ก็อยากจะลงอยู่หรอกแต่ตอนนี้ขามันล็อกไปด้วยแล้ว
อือหือเครียดทีไรเป็นแบบนี้ทุกที
อ๋อดูสิ
เอ้ย นั่นอะไรอะทำอะไรกันลงมาได้แล้ว
เออคือเจ๊ครับ <laughs> ผมมีปัญหานิดหน่อยครับ
อะไรถึงขนาดขับรถตำรวจมาแบบนั้นได้ที่ไหนกันเล่า
คือมันโมโหครับแล้วแขนมันก็เลยล็อกครับ
เห็นไหม โดนเจ๊เขาต่อว่าจนได้
เออลูกพี่ครับผมไปสืบมาให้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าทางเจ้าของบ้านน่ะที่เป็นผู้ชายอ่ะเขาชี้หน้าแล้วก็ไล่ผมออกมาครับตอนแรกผมว่าจะเชิญเขามาสอบปากคำที่โรงพักแล้วแต่ว่า เออสายตรวจฝนดึงกลับมาก่อนครับเพราะเราไม่มีหมายค้น เออสายตรวจฝนทำถูกแล้วถ้าเราไม่มีหมายค้นเราเข้าไปเราผิดนะ เอางี้แล้วกันนะครับ วันนี้กลับบ้านก่อนไหม
ถ้าฉันกลับไป ฉันจะโดนอะไรบ้างฉันก็ไม่รู้
อืม งั้นพักที่โรงพักแล้วกันนะครับ เจ๊ผมฝาก พี่สาวคนสวยคนนั้นด้วยนะ
อืมต้องฝากด้วยนะคะรบกวนด้วยจริงๆเออไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันหาที่อยู่ให้เขาเอง
มาพี่ฝนกลับบ้านกัน
<laughs>
<laughs> เอ้ย
และทำไมจะต้องท่านี้
เออ
<laughs> อย่าตดนะ
อืมไม่หรอกนะว่าแต่ว่ามันก็ มันลงไปนั่งขับไม่ได้อ่ะ
แล้วทำไมไม่ให้พี่ฝนขับ
เออเดี๋ยวนอนสักคืนก็คงหายแล้วมั้งแค่นี้ก่อนนะพี่ฝน
อ่า พี่เอก พี่เอกเอ้ยเอ้ยเรียกตั้งนานพี่เอกพี่เอกได้ยินหรือเปล่าเนี่ยพี่เอก พี่เอก พี่เอก มีเรื่อง เอ้ยเรียกอยู่เนี่ยออกมาได้แล้ว
เอ้ย ใครมาเคาะอะไรเนี่ยโอ้
มีเรื่องเร็วๆตื
อ้าว่
น
อ้าวพี่ฝนเนาะเอ้า
เอ้ยเอ้ย
ว่าไงอะ
โอ้ยเฮ้ยขอจนเจ็บมือหมดแล้วมีเรื่องที่กรมตำรวจ
มีเรื่องอะไรกันนะโอ้
เอาหน้าเต็มแต่งตัวเรียบร้อยแล้วรีบออกมา
โอ้ไม่ต้องไม่แต่งแล้วมาก่อนเดี๋ยวว่าไง
ตอนนี้มีเรื่องใหญ่แล้วนะพี่เอกไปดูเองดีกว่า
ไปดูอะไรอ่ะ
ก็ก็เรื่องผู้หญิงคนนั้นไง
อะไรนะเขาหายตัวไปเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะสืบต่อยังไงล่ะเนี่ย
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.